จริงคือผมจะเล่นอีกเกมหนึ่งแหละ แต่ว่ามันนานอะนะ เพราะฉะนั้น งั้นผมจะมาเล่นเกมนี้แทนนะ นี่มีคนกดไลค์ตั้งหนึ่งคนแต่มีคนดูศูนย์คน แง่ นี่ไอ้ตรงหยุดสตรีมชั่วคราว เอ้า เดี๋ยวมันก็ไม่เหมือนไลฟ์สดละสิ โอเคมา เราต้องสู้ ผมเล่นเป็นไทยตอนเนี้ย ผมกำลังจะสู้รบฝรั่งเศสอะนะ เพราะว่าฝรั่งเศสตอนนี้ ฝรั่งเศสกับอังกฤษกำลังล้อมไทยให้อยู่ เพราะฉะนั้นผมต้องสู้ โอเค ผมกดข้ามว่าประเทศอื่นจะทำอะไรยังไงต่อ โอเคไหม ตาเราแล้ว เราจะยึดท่าเรือเป็นของเรา โอเค นี่ โจมตี โอเค เราจะยกกำลังไปพลไปตรงนี้ แล้วเหมือนฝ่ายอังกฤษเนี่ยจะเริ่มเข้าใกล้เรามากขึ้นแล้วนะ เรืออังกฤษเนี่ย เพราะฉะนั้น ผมจะซื้อทรัพยากรมาเพิ่มเพื่อที่จะโจมตีฝ่ายอังกฤษ โจมตี ตูม โจมตีอีกรอบ ตูม เพอร์เฟกต์ จริงๆ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้แหละ เฮ้ย อยากรู้จังเลยนะว่ามีใครดู อุ้ย มีคนดูผมหนึ่งคนแล้ว เย้ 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 เอาไงต่อดีวะ เออ เอาแค่นี้ก่อนละกัน ดูซิประเทศอื่นจะทำยังไงต่อ อ่ะ กดข้ามไป ขี้เกียจ ประเทศในแถบนี้ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เอา โอเค เห็นละ เอ๊ะ คนดูหนึ่งคนแล้ว มือ <laughs> เสียใจจังเลย นี่คือเรือของเราสินะ เราจะยกเรือไปตรงนี้เพื่ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ เอ๊ะ มา มีคนดูเท่าไหร่ <laughs> เสียใจจังเลย ทำไมทำอย่าง โอเค เราเรืออังกฤษ นี่แน่เรืออังกฤษ สุดยอด เออ ซื้อได้แต่เครื่องบินเหรอเนี่ย เอาไปนะ เงินไม่พอด้วย น้ำมันก็ไม่พอเหมือนกัน แต่ซื้อได้ลำหนึ่งแต่ไม่ซื้อแล้วกัน การล้อมฝรั่งเศสเหตุไว้นี่เป็นความคิดที่ไม่รู้สิว่าดีไหม โอเค ไปดูซิประเทศอื่นจะทำยังไง ไม่ครับ มาเรือไป เฮ้ย คนดูหนึ่งคนอีกครั้ง เย้ คนดู โถ โธ่ ไลฟ์สดตึงๆ มีคนดูน้อยจังเลย <laughs> มีคนดูน้อยจังเลย เสียใจมากเลยนะ รู้ไหม ไหนดูสิ คนดูเท่าเดิม รู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจกับชีวิต เอ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็ยึดดินแดนฝั่งนี้ได้แล้ว และตอนนี้เราก็จะยิงเรือของฝ่ายอังกฤษ เด็กอังกฤษไปซะ โดนซะ หึ มันยังไม่ตายแฮะ โอเค เราภารกิจต่อไปเราก็แค่ยึดตรงนี้มาให้ได้ แล้วเราก็จะสามารถยึดฝรั่งเศสได้ตรงแถบนี้นะ ไม่ใช่แถบอื่น เฮ้ คนดูเท่าไหร่แล้วอ่ะ ดึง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  เนี่ย โอเค เนี่ย คนดูยังศูนย์คนเหมือนเดิมเลย โอเค ผมจะทำการเอาอันนี้มา เอารถถังโจมตีฝรั่งเศส รถถังจะแตกแล้ว อ่ะ โอเค ย้ายกำลังพลไปตรงนี้นิดหน่อยแฮะ นิดหน่อย เบื่อ นี่ยิงเรืออังกฤษ เรืออังกฤษพังยัง ยังไม่พังอีกเลย ชิบหายแล้ว แย่จัง โอเค งั้น ขอดูหน่อยสิ มีแต่เรือรบให้ซื้อแฮะ ไม่ใช่เรือรบ เป็นมีแต่เครื่องบิน เอาเครื่องยิงปืนและเครื่องยิงกระสุนแล้วกัน มาสนามยิงกระสุน โอเค ยิงนี่ด้วย นี่ ยิงที่อื่นได้อีกไหม ได้อีก โอเค ยิงนี่เหมือนเดิม perfect โอ้ เงินเหลือ โอ้ my god เงินเหลือ 6 บาทแน่ โอเค ไหนดูซิประเทศอื่นจะทำไงต่อ โอ้ เชี่ย โอ้ แม่นะ เมืองหลวงจะแตกแล้ว อ้า ไง ทำไงดี ทำไงดี คนดูกี่คนนะ ยังศูนย์คนเหมือนเดิม รู้สึกไม่ดี เออฮะ เงียบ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 นี่มัน นั่นแหละ ถูกต้อง เป็นถั่วต้ม ใช่ สิ่งที่ถั่วต้ม ไหน โอเค ตอนนี้ฉันจะสามารถซื้ออย่างอื่นนอกจากเครื่องบินได้หรือยังเนี่ย อยากซื้ออย่างอื่น คิดว่าจะยกทัพไปที่อังกฤษก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เรายังไม่สามารถโจมตีฝั่งนี้ได้ทำไม ช่างมันเถอะ เอ๊ะ อยากรู้จังเลยเกมที่ผมเล่น เกมที่ผมจะเล่นมันโหลดเสร็จยังวะ จริงๆมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วแหละ แต่เหลือโหลดไฟล์ ผมก็เลยมาเล่นเกมนี้รอ King of English ยำยำ ลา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  เงียบโจมตีนั่นแหละ แผลฝรั่งเศสโดนซะ โดนใกล้กว่านี้น่ะยิงรถถังตูมไอ้ฝรั่งเศสแตก แต่ว่าเสียใจจัง มันไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้ว โอเค เราสามารถไปที่ยึดอังกฤษแถบนี้ได้ละ ฝรั่งเศสเราก็จะตีเมืองนี้แตกละ โอเค let's go เร็ว go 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 เร็ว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 ทำไมผมเสีย ผมรู้สึกผมแค่ศูนย์คนยังไงล่ะแง่คนดูแค่ศูนย์คนเองไม่มีแรงบันดาลใจในการเล่นหรอก ยังศูนย์คนเหมือนเดิม ไม่มีใครได้ยินหรอก ฝรั่งเศส เจอนี่ เพราะว่าเราจะล้อมฝรั่งเศสแล้วค่อยยิงที แล้วก็โจมตีฝรั่งเศส เพราะตอนนี้มันหิวเลือดเสร็จละ เพราะว่าถ้าเราทิ้งนี้ไปนานปุ๊บใช่ไหม มันก็จะสามารถกลับมาใหม่ได้ โอ้ไม่นะ อังกฤษมันยกพลมาที่นี่ได้ยังไง โอเค เราต้อง โอเค ผมซื้ออย่างอื่นนอกจากเครื่องบินได้ละ โอเค ดีจ้ะ เดี๋ยวผมจะซื้อรถถังคันใหม่ เพราะรถถังคันเก่าเรา ดึงดึง เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะรู้แล้วทำไมมันถึง เออผมจะรู้แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ โอเค แป๊บหนึ่ง เอ ไลฟ์สดงำงำงำไงทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย เพราะอะไรก็ไม่รู้ไง อือฮึพูดกับตัวเองตอนนั้นไงว่าแล้ว โอเค รีบยิง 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 อันนี้ก็จะตายแห่ไม่ตาย ตายเลยไม่ตายเลยอยู่แล้วเห็นไหมแป๊บหนึ่งนะ ยกทหารออกไม่ได้ทำไมทำไมยกทหารออกไม่ได้วะ เฮ้ย นี่แน่ยิงรถถัง ยิงมันเรายังยึดฝรั่งเศสไม่ได้อีกนะแล้วอินเดียก็มายังเกมอ่ะสร้างปอปอและสร้างป้อมปราการเสริมไปด้วยผมพูดเลยไลฟ์สดครั้งนี้รู้สึกเสียใจจังเลย มีคนดูน้อยจังเลยอ่ะเป็นอย่างนี้เสียใจนะ นี่ท่าเรือเป็นของเราแล้วใช่ไหม เออผมว่า เอ้ย มันยึดท่าเรือของเราไปแล้ว โอเชียเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูยังศูนย์งั้นเดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมที่เราควรเล่นละ โอเค มา มาเอามา เอะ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 เกมที่เราควรเล่นคือเกมนี้ เกมยิงปืน มันยังโหลดไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย เล่นเกมอื่นก่อนดีกว่า หรือก็ใช้คำเกมเดิมมาแหละ พวกอังกฤษนี่ทำไมมันมาที่นี่แล้ว ผมยังซื้ออย่างอื่นไม่ได้เหมือนเดิม เว้ยเลย ไถถังน้ำมัน 20 ถัง โอ้ my god โอ้ my god เรารวย ได้ เราจะทำการฆ่าทหารอังกฤษ เราจะทำการทำลายทหารอังกฤษตรงนี้ เพราะว่าเราจะ โอ้ย ช่างมันเถอะ ทำลายไม่ได้ ยังเหลือทหารอยู่ใช่ไหม โอเค มาดูกันว่าประเทศอื่นจะทำยังไงกับเรานะ คนดูยังสูงเหมือนเดิม แล้วถ้าหากผมเปิดกล้องล่ะ ถ้าผมเปิดกล้องคนดูจะเพิ่มขึ้นไหมวะ อยากรู้ แต่คงไม่เพิ่มขึ้นหรอก ใช่ไหมล่ะ อังกฤษนี่กลับมาอีกแล้วแฮะ เอาทหารเราหายไปเลย แย่ละ โอเค นั่นไงตามทฤษฎีผม โอ้ ผมจะซื้อรถถังแต่เงินไม่พอ จอด ซื้อทหารป้องกันก่อนแล้วกัน โอ้ ไม่นะ มันล้อมหน้าล้อมหลังเลย เอ้ย เรายึดนี่ได้แล้ว เย้ สุดยอด แจ่มเลย แจ่ม แจ่ม โอเค ฝรั่งเศสแกแพ้แน่ แต่ส่วนเราก็จะแพ้ให้กับอังกฤษสินะ เป็นแผนที่ไม่เข้าท่าเลย โอเค สู้ต่อเลย เราต้องชนะ โอเค เรายังพอมีเกราะป้องกัน เขาจะทำไงต่อ โอ้ ไม่นะ มันยึดดินแดนแถบใต้ของเราจนเกือบหมดแล้วเนี่ย เกือบหมดแล้ว ชิบหายละ เราต้องยิงเรืออังกฤษ เออ เรืออังกฤษมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย ชิบหายแล้ว เราต้องบวกทหารเพิ่ม เพราะตอนนี้ นี่เหมือน ถ้าหากมีใครสักคนเข้ามาปุ๊บเราแพ้เลยนะเนี่ย เราแพ้ได้เลยนะ อินเดีย มาดีได้ไง เฮ้ยใครวะเคลื่อนย้ายโจมตีอินเดียนั่นแหละ ล้อมอินเดียใช่ใช่ใช่ล้อมอินเดียล้อมอินเดีย โอเค ล้อมอินเดียเสร็จแล้วมันจะยึดเมืองหลวงเราแล้ว เมืองหลวงพินาศเอาใหม่ก็ กัดจะเป็น คนดูน้อยเปิดกล้องดีกว่า เปิดกล้องละนี่ไงเปิดกล้อง เป็นไงล่ะ ผมเปิดกล้องแล้วดีใจไหม เฮ้ยเมืองหลวงยังไม่แตกได้ไงเนี่ย ชีหายแล้ว ชีหายของจริงคราวนี้ชีหายของจริงแล้ว ทำยังไงดิ เอ้าเมืองหลวงเราแตกไปแล้ว เอาอ๋อเราได้เมืองหลวงใหม่จากการเรียกไง จากการตีโจมตีฝรั่งเศสอะ นี่ไง ซะ โอเคฮะเรายังเคลื่อนย้ายทหารทั้งหมดไม่ครบเลยนะครับเอางั้นเหรอ โอเค แถบนี้เราแตกไปแล้วมันยึดทางนี้ของเราไปแล้วแต่ว่าเรายังเหลือแถบนี้อยู่ แล้วพวกนี้มันก็จะมายึด confirm เลย ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆเราตายแน่ๆ ได้สดยาวๆอ่ะตึงๆอ่ะ พี่น้อง จะลองไลฟ์สดยาวครั้งแรกดู เรายังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย Oh my god ไม่อยากเชื่อเลย โอเคเราจะบุกไปช่วยเพื่อนเราก่อนแล้วก็โจมตีตู้มเย่เราสโอเคเพื่อนเราจะไปยึดนี้กลับมาเจ็ดใช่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 มันยึดเมืองหลวงเราไปแต่ว่าเราจะทำการบุกลุกกลับเอาเมืองหลวงของเราคืนมา เฮ้ย มัน เกินไปแล้วนี่เฮ้ยเราจะชนะเอ้ยเราชนะอินเดียตรงนี้ เราโอเคเริ่มมีความหวังอาจมีความหวัง หรือไม่ก็ตาย คนดูน้อยจังเลยเนาะจะทำยังไงให้คนดูเพิ่มขึ้น แต่เดี๋ยวพูดแค่สดไลฟ์เลยแฮะ อย่าจะ นี่ มันมาอยู่หน้ากองทัพเราแล้ว เชี่ยแล้วไงมันอยู่หน้ากองทัพเราแล้วทำไงดีทำไงดีพวกมันอยู่หน้ากองทัพเราแล้ว เงินไม่พอต้องซื้อกองทัพระดับทุนต่ำมากกว่า รู้สึกเศร้าแฮะ เฮ้ยเราจะยึดอาณาจักรเราจะยึดเมืองหลวงของเราคืนมา ช่างมันเถอะ โอเค ป้องกันไว้นะทหาร confirm ไหมก็ไม่ confirm เท่าไหร่ ทหารเราอยู่นี่นี่เอง เราต้องสู้กับทหารอินเดียสินะโอเคโจมตี เราพร้อมที่จะตายทุกเมื่อแฮะ เลยเราจะตายตอนไหนวะ โอ้ไม่นะ มันกลับมายึดที่นี่ได้แล้ว แล้วถ้าหากมันไปยึดบนนั้นได้เราก็จบเห่แล้วนะ แย่ละ เฮ้ยยังไม่ตาย แต่ว่าใกล้ตาย อันไหนเลือดน้อยสุด โอเค อันนี้เลือดน้อยสุดฆ่ามัน บวกทหาร เออ เราต้องยึดที่นี่มาอีกครั้งให้ได้ เราต้องยึดเมืองของเราอีกครั้ง อันนี้ซื้อ อันนี้มีคนดูอะไรก็ไม่รู้ โอเค ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยแฮะ โอเค เมืองหลวงเราแตกเป็นแน่ game over เมืองหลวงแตกตาย ไม่นะ ไม่ เอ๊ะเสร็จยังวะ มาดูกันว่าเสร็จยัง ไปแล้วเหรอ ไม่จะได้แล้ว เล่นกันเล่นกัน เล่นกัน มาเล่น ยังไม่ได้ มางั้นกดจุดเลย เอ้า เพิ่งรู้ตัวว่ากดหยุดไว้ แย่ละ เดี๋ยวนะห้องนึงเป็นฟ้าฟ้าเลยสิอาสปันนะปะ เฮ้ยเหมือนผมจะรู้แล้วฮะใคร คนที่ชื่อว่าแซดนี้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ สวัสดี อ๋อคุณออกจากไลฟ์สดแล้วมาเล่นกับผมใช่ไหมน่าจะใช่หรอ คุณนำ ในที่สุดเราก็ได้ เล่นกันสักที จากผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายตอนไหนจะเข้าเกมเนี่ย แล้วตอนไหนอันนี้มันจะกลับมาดูได้อีกรอบ น่าจะเป็นเพราะไม่มีใครดูหรอมั้ง รอเขาเล่นเกมอยู่ รอเขาเล่นเกมอยู่ ตอนไหนเขาจะเล่นเกม เหมือนเขาจะเป็นคนผมสีแดงคนนี้หรือเปล่า เหมือนน่าจะใช่แหละ เป็นฟ้าฟ้าเลยสิอาจจะเป็นฟ้าอาจจะเป็นสีอาจจะเป็นแฮนฟ้าเลยสิอาจจะเป็นซีฟ้าเลยดิอาจจะเป็นในซึนเลยจะเปล่านิ่งอาจจะเป็นซึนซึนเลยสตาร์นิ่ง อาจจะเป็นฟ้าฟ้าเลยสิอาจจะเป็นโปอาจจะเป็นโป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 นั่นจะเป็นเป้เป้ปะ ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย ไม่มีอะไรทำโทรหาเพื่อนผมดิ งั้นเหรอ ก็เสียใจไปเลย อืมอืม จริงๆฉันจะไลฟ์สดอีกเกมหนึ่งนะ ไม่เข้า Free Fire ก่อนไหน แป๊บหนึ่งนะ อืมก็ยังเหมือนเดิมนี่นะงั้นขอจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย